ลีดสีใหม่นะครับเป็นสีดำนะครับ metallic นะครับ
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วกับปาก
สวัสดีครับ ทุกคนครับวันนี้พาทุกท่านมาดู Honda Lead สีใหม่นะครับเป็นสีดำนะครับ metallic นะครับ มองยังไงก็เป็นสีน้ำเงินนะครับมองทางซ้ายมองทางขวา ครับ ดูยังไงก็เป็นสีน้ำเงินนะแต่นะครับ มาดูสีนะครับ Black Metallic นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตราคาให้นะครับราคา ตอนนี้อยู่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับวันที่ สิบสี่เดือนเจ็ด หกหกนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมสีดำนะครับ ว่าสวยแค่ไหนเผื่อท่านไหนสนใจนะครับมองยังไงก็คล้ายๆสีน้ำเงินนะครับ ให้ดูไกลๆก่อน มันเป็นแบบเงาๆเลยครับ มีความที่อมเป็นสีน้ำเงินนิดๆนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ ใครสนใจมาดูได้ครับร้านทรงเกษตรยนต์สาขาโคกสูงนะครับ เงาวิ่งวิ่งเลยครับ มาดูขนาดยางหน้านะครับยางหน้าเป็น เบอร์เก้าสิบ เก้าสิบ ขอบสิบสองนะครับ เป็นยางจุบเล็ตยางไม่มียางในนะครับ โช้คก็เป็นสีบรอนซ์นะครับปั๊มเบรกเป็นสีดำเป็นระบบเบรกดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับเป็นระบบคอมไบเบรกครับ ขอบด้านข้าง เป็นสีดำหมดเลย ด้านหลังก็เป็นสีดำนะครับ แต่ดำมันไม่ดำแบบตัวนี้นะตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกนุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นแบบดำออกเข้มๆนะครับส่วนตัวนี้มันจะเป็นดอกดำแบบน้ำเงินน้ำเงินนิดๆ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพิ่มสีแค่นั้นเองนะครับ ฝาครอบตรงนี้เป็นสีบอลนะครับฝาครอบเรือนไมล์นะครับ สวิตช์ข้างขวาเป็นระบบ สวิตช์ idling stop นะครับสวิตช์สตาร์ทนะครับ ส่วนข้างซ้ายจะเป็นไฟสูงไฟต่ำแต่ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็จะหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมี ปรับตั้งนาฬิกานะครับ แล้วก็จะมี trip A trip B อะไรพวกนี้ครับไฟเตือนต่างๆนะครับชุดกุญแจก็เป็นแบบชุด smart key นะครับ รีโมทนะครับมีมาให้ หนึ่งดอกนะครับเหมือนรีโมทเหมือน พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์นะครับคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีรหัสตัวนี้ รหัสตัวนี้นะครับฝากนิดนึงนะครับใครที่ ชอบลืมรีโมทหรือว่าหรือว่าทำรีโมทหล่นหายอะไรพวกนี้ครับเราสามารถนะครับสตาร์ทเครื่องด้วยรหัสตัวนี้ก็ได้นะ เราเก็บไว้ดีๆนะครับรหัสตัวนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะลอง สตาร์ทฉุกเฉินให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับสำหรับ Honda Lead นะครับเผื่อท่านไหน ทำรีโมทหลุดหายนะครับเราจะได้สตาร์ทเครื่องกลับบ้านได้นะครับ ในกล่องชาร์จแบตเตอรี่ที่มือถือนะครับเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีที่ ตรงกลางตรงนี้จะมีที่แขวนของแขวนกระเป๋านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะ ไล่มาด้านหลังนะครับจะเป็น ฝาครอบด้านท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ติดสติ๊กเกอร์ด้วยคำว่า Lead นะครับ L E A D นะครับ เป็นแบบนูนนะครับ เป็นชุบโครเมียม จับหลังเป็นสีบรอนซ์นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นไฟเลี้ยวเป็นหลอดมีไส้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น อี เอส พี พัด สี่ วาล์ว สี่วาล์วนะครับตอนนี้กำลังแรงเลย ก็ผมลองไล่ข้างดูนะครับชามเดิมปรับองศานะสายพานเดิม หมอบได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบแปดน่าจะได้นะครับถ้าลมดีๆก็ถึงนะครับเดี๋ยวลองปรับองศาดูมันได้ประมาณนี้นะครับ โช้คหลังก็เป็นโช้คเดี่ยวสีดำนะครับเครื่องยนต์ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับตัวนี้ ยางหลังเบอร์ร้อยทับเก้าสิบ ขอบสิบนิ้วนะครับล้อหลังขอบสิบนิ้วนะครับ ถามว่าแปลงพวกล้อ ซูเมอร์ขอบสิบสองได้ไหมผมว่าได้นะ ไม่ต่างกันเยอะนะครับ เพราะว่าขนาด เฟืองขนาดแบบเหมือนเหมือนกัน เนี่ยพักท้ายหลังก็เป็นงานอลูมิเนียมนะครับสามารถพับเก็บได้แบบนี้สวยๆเลย มาดูใต้กล่องยูบ็อกนะครับใต้กล่องยูบ็อกก็สามารถวางหมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะครับ แล้วก็จะมีสมุดรับประกันคุณภาพมาให้นะครับ เครื่องยนต์รับประกันสามปีนะครับหัวฉีดรับประกันห้าปีหรือ ห้าหมื่น โลนะครับแล้วแต่ระยะไหนถึงก่อน อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในกล่องยูบ็อกนะครับเวลาก่อนจะใช้รถนะครับฝากนิดนึงนะครับให้มองน้ำยาหล่อเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าเปิดกล่องยูบ็อกขึ้นมาแล้วก็จะเห็นนะครับ นี่คือหม้อพักน้ำสำรองนะครับถ้าน้ำมันขาดอะไรพวกนี้ครับเราสามารถเติมเองได้นะครับ เอาฝากนิดนึงแล้วนะครับก็จะมีเครื่องมือช่างนะครับมีมาให้หนึ่ง ด้านในก็จะเป็นบล็อกหัวเทียนกับไขควงนะครับน่าจะประมาณนั้น มาดูราคานะครับ ราคาตอนนี้ก็น่าจะเท่ากับตัว สีเก่าเนาะก็มีสีแดงสีขาวนะครับสีน้ำเงินนะครับเราก็จะเพิ่มสีดำตัวนี้เข้ามานะครับ ราคาอยู่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ใช้เงินตอนนี้มีโปรช่วยดาวหนึ่งหมื่นนะครับ ถ้าเราเอาเงินหนึ่งหมื่นนะครับช่วยดาวเลยส่ง ถูกสุดก็ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับแต่ถ้าเรา เอาเงินช่วยดาวกลับบ้านนะครับส่งถูกสุดก็ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาทนะครับท่านไหนสนใจก็ เข้ามาดูเลยครับร้านทรงเกษตรยนต์นะครับสาขาโคกสูงนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูสีดำอีกรอบนึงนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดมีไส้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ ถามว่า ไฟเลี้ยวเป็นหลอดมีไส้ไม่เหมือนพวก พี ซี เอ็กซ์ เนาะ มีใครสังเกตไหมครับไม่ว่าจะเป็นไฟคลิกไฟ พี ซี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ครับถ้าเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับตัวนั้นค่อนข้างจะแพงนะครับราคาอยู่ประมาณสัก ต่ำๆเลย สามพัน กว่านะครับแต่ตัวนี้ราคาไม่สูงมากนะครับ สองพัน นิดๆก็สามารถเปลี่ยนได้ละครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครสนใจก็มาดูได้เลยนะครับรถมีเลยไม่ต้องรอไม่ต้องจองนะครับ สีดำสีใหม่